พี่น้อง ว่าเห็นเห็ดอีกแล้ว อันนี้เขาเอิ้นเห็ดละโงกนะพี่น้อง ข้อยว่าละตัว ใส่ตะกร้าครับ ใส่ตะกร้า นั่น ได้หลายดอกแล้วเด้เห็ด รอติดตามตอนต่อไปค่ะ นั่นเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งนี่กำลังออกพี่น้อง เห็ดเผิ้งนี่หวานหวานเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เขาเจ้าเอิ้นเห็ดเผิ้งแดงเลย มื้ออื่นหลายแท้ นั่น นั่น เห็ดกำลังออกหลาย ปกไว้เด้อดอกนี่ เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยสิมาเอา ปกไว้แล้วดอกนี่ พี่น้อง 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 นี่ดอกหนึ่ง เห็ดเกลือเด้อนี่ เห็ดเกลือ ข้อยอยากพ้อเห็ดปวกนะ อยากพ้อดอกเห็ดเกลือนะ เอ้า ข้อยเห็นเห็ดอีกแล้ว ผู้ใดมาเหยียบเห็ดข้อย สวยงามบ่พี่น้อง สวยงามบ่พี่น้อง นี่ ผู้ใดล่ะซ่างมาเหยียบมันแท้ สามดอก สวยงาม มีอีกบ่ มีอีกบ่ นั่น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  มีอีก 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 นี่ ผู้ใดเห็นยกมือขึ้น หาซอยข้อยเนี่ย นั่น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง สวยแท้ เห็ดอีหยังวะนี่ คือเห็ดปวกแต่บ่แม่น พี่น้อง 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 มันอยู่ข้างเถียงนาเพิ่น เห็ดละโงก แม่นบ่วะ เก็บให้หมู่เพิ่นเบิ่ง แต่ที่แน่ๆ พี่ แต่ที่แน่ๆ ข้อยเห็นเห็ดนี่แล้ว นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ข้อยว่าแล้วข้อยสิหมาน ว่าแล้วข้อยสิหมาน นี่เห็นดอก นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย นี่ข่อยเกือบเหยียบมัน ฟ้าวเก็บเด้อ เดี๋ยวหมู่สิมาหยาดข่อย ข่อยมาผู้เดียวเด้อนี่ โอ้ย นั่นดอกหนึ่งอยู่เทิงๆ พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ข่อยคือม่วนแท้มื้อนี้ พี่น้องจ๋า มื้อวานนี้ข่อยถืกเลข มื้อนี้ข่อยได้เห็ดอีก พี่น้องจ๋า นี่เบิ่งแหน่ มันเน่า เดี๋ยวรอติดตามนะคะ แค่นี้ก่อน ข่อยหาก่อน น้อง เห็ดปวกฟานค่ะ หมู่มันไปไสนี่ เบิ่งเด้อ ไม่นะ ทำไมเธอมีดอกเดียวอ่ะ ปกติเพื่อนเขาจะมีเป็นแบบเต็มโพนอักหลากเด้อพี่น้อง ข่อยคือเห็นดอกเดียว วาสนาข่อย เห็ดปวกฟานจะเป็นสีส้มนะคะ ท้องจะเป็นขาวๆ นะ นี่ ดอกใหญ่ โอ้ พี่น้อง เห็ดปวกฟานข่อย โอ้ มื้อนี้หมาน หมานแล้ว หาเพื่อนมันก่อน เห็ดอันนี้มันบ่ออกดอกเดียวเด้ มันบ่ทันออกบ่วะ ลูกมัน ตาย พี่น้อง ข่อยหาเบิ่งก่อนเด้อ มันบ่มีหมู่เด้ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะคะ หาเพื่อนมันก่อน พี่น้อง ข่อยเห็นอันนี้พี่น้อง คือน่ารักแท้ เบิ่งแน่ล่ะ มันอยู่ด้วยกันน่ะ โอ้ สี่เลยนะเนี่ย เบิ่งแน่ล่ะ
สายตาเขามันบ่เห็นดอกเห็ด
<laughs>
เห็นแต่เห็ดขาว
โอ้ ตายแล้ว ญาติกู พี่น้อง สวยงามบ่ เบิ่งแน่ เห็ดกำลังออกพี่น้อง เห็ดบ่ขมเด้อครับนี่ โอ้โห ได้แต่เห็ดขาว ตาบ่เห็นหุง นั่นหนูดอกหนึ่งนั่น นั่น เบิ่งเบิ่งสิบอก เออ สองดอกตัวนั้น นั่นละเห็ด นั่นละเห็ด อย่าสิหาแต่สีขาวหลาย <laughs> เบิ่งมื้ออื่นเด้อสิหลาย ย่าหน่อยคือสิได้เต็มตาล่ะ เพราะว่าดงทางย่าหน่อยไปมันเป็นเห็ดอันนี้น่ะ ปะเฮาไปหาหมู่กัน ข่อยเห็นเห็ดอีกแล้วจ้า มึงติล่ะ ตีจักบาดเนี่ย เป็นตาซังแท้ หาหมู่ไม่ค่อยแหม เด้อพี่น้อง ข้อยสิปาดขามันเด้อ อุ้ย เบิ่งเนี่ย หญ้าหน่อยบ่เหลือละ เต็มตาแท้ๆ ละ อีหยา ไปไป หาอีกจักหน่อย หาไผหามันล่ะ ไปอยู่นำกัน หามันไปหยาดเพิ่น พี่น้องไปหาเห็ดก่อนเด้อ แค่นี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ บรรยากาศป่ากะจังซี่ล่ะค่ะ ทึบๆ โล่งๆ ทึบๆ โล่งๆ นั่น รถอยู่ข้างนอกเด้อพี่น้อง ข้อยบ่ได้ไปไกลเด้ ข้อยบ่กล้าเข้าไปในเลิกหรอกนะคะ เบิ่งแน่ล่ะ มันฮ้องตะออก นี่ดอกน้อยๆ เห็นบ่คะ น้อยกว่านิ้วดิฉันอีกนะ เบิ่งดอกนี่ เบิ่ง ข้อยย่างมารถเด้อ ข้อยขวมมาฝั่งทางนี่ล่ะ ว่าไม่มากินน้ำว่าซั่น บ่อยู่ไกลเด้อ นี่อยู่หม่องจอดรถนี่เด้อพี่น้อง <laughs> เก็บอยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะ โอ้ย มาเบิ่งกันนะ นั่น อันนั้นบ่ทันได้เก็บเด้อ ปกไว้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อ ข้อยสิมาเอามัน ปกไว้ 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 นี่ ปกไว้แล้วดอก อีกบ่แก่นี่ บ่ไปหาไกลดอก หาอยู่นำรถ อุ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย เอาอยู่ดอก ดอกนี่ เดี๋ยวหมู่สิมาเห็นก่อน อยากถ่ายให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ เอาข้าวโพดออกแล้วหั่น โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกหนึ่ง บ่เห็นแล้ว ก็ของบ่ได้เบิ่งเห็ดเนาะ ดอกน้อยมันบ่ทันใหญ่ นี่ ข้อยอยากได้เห็ดปวกนะ ข้อยก็บ่พ้อเห็ดปวก นี่ดอกนั้นหน่อยๆ นี่เนาะ ป่านี่คือป่าเห็ดเผิ้งเบิดเลยค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพาเข้าไปในป่า ม่วนแล้ว ม่วนแล้ว เห็ดออก มึงได้เอิ้นย่าก่อน ย่า ฮอดไสละโน ย่า เข้าไปในพุ้นแล้ว เฮาหาอยู่แถวนี้ล่ะค่ะ เฮาบ่เข้าไปดอก เฮาถือว่าเฮาได้เกิน <laughs> อันนี้เฮาแล้ว เกินความสามารถเฮาแล้วเด้อมื้อนี้ เอา หาเบิ่งซอยกันพี่น้องผู้ใดเห็น โอ้ย ข้อยอยากพ้อเห็ดปวก ข้อยสิไลฟ์สด แค่นี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวคันเห็นเดี๋ยวสิให้เบิ่งใหม่ เดี๋ยวสิลายตา เพราะว่ากันสั่นไปเบิ่งมื้อนั้น ไอ้สายเสียบมันเสียพี่น้อง กันสั่น สายเสียบตูด สายชาร์จ สายชาร์จเสีย ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ กันสั่นข่อย 3,000 กว่าบาทพุ้นนี่ แค่นี้ละค่ะ โอ้ อ้ายเราเห็นนะคะ งามงาม งามงามงาม โอ้ ดอกงามพี่น้อง โอ้ สวยงามนะคะ หาหมู่มัน งามงามงาม ใส่นำย่าหน่อยบ่ ใส่ละย่า ย่า ขอเบิ่งตาย่าแน่นี่ โอ้ย นี่เห็ดเผิ้งขาว โอ้ย เห็ดเผิ้งขาว โอ้ย เห็ดข้าวจี่ตัวนี้ พี่น้อง มันสีดำๆ โอ้ย ย่าก็บ่ธรรมดาเด้ นี่
ต้นกอไผ่น่ะมันออกไป
เซียนหาเห็ดเด้อค่ะนี่ บ่ธรรมดาเด้อ <laughs> ย่านี่ก็บ่ธรรมดาเด้อย่า
โถ่โถ่โถ่
เด้อ
นี่หาลูก
ป่านี่ ตุกอยู่แค่ข้างหนทางข้างรถนั่นเด้นี่
นั่นแหละ
บ่กล้าเข้าไปหรอก ไอ้หนูแล้วบ่พาไป
เออ เอาเห็ด
สวยงาม สวยงาม มึงเด้อ ย่างนำก้นย่าไป โอ้ นี่นี่นี่ เห็ดเอาได้อยู่บ่นี่ หรือเอาถิ่มนี่
บ่จะไปเอาเด้อนี่ เฮาบ่เคยกินนี่ มันบ่แม่นเห็ด
<laughs> เอาถิ่มเด้อพี่น้อง แต่ดอกนี่ล่ะ นี่
เออ เห็ดน้ำขาวๆ น่ะ มันตาเดียวเขาก็ฮู้แล้ว
โอ้ ต้องถามเซียนเลย เพราะว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเท่าไหร่นะ เก็บเห็ดปีที่ 2 เลยนะพี่น้องเอ้ย นี่สีแดง นี่นะ ปกติเห็ดอันนี้เด้อพี่น้อง มันจะเต็มโพนเลยเด้ เฮ้ย ขัดใจ อ้าย เราเฮ็ดงานจักโมง 2 โมงครึ่ง โอ้ เข้าป่านั่นจักหน่อยคือไข่ เออ เบิ่งเวลาให้กัน อ้าย เราไปเฮ็ดงานต่อค่ะ
ครับ เจ้า
จ้า พ้อกันใหม่ จ้า เดี๋ยวไปเอามา อันนี้เห็ดน้ำหมากเด้อค่ะพี่น้อง ดอกมันจะอ่อนกว่า นั่น ดอกมันจะสีอ่อนแล้วก็ดอกบ่แข็งส่ำเห็ดกอนะคะ กอแดง เห็ดน้ำหมากคุณยายนะคะ กอไผ่นั่นล่ะ หม่องข้างรถนี่แหละ อุปกรณ์ ไก่เด้ นี่ เออ ได้ปะ ลูกน้อยๆ อีกสองดอก โอ้ย เต็มมืออีหลี เอาไปใส่ตาก่อน โอ้ย ดำๆ เลย บ่ต้องตกใจเลยค่ะ มันกินขา เห็ดเผิ้งข้าวจี่ เห็ดเผิ้งข้าวจี่ ไว้หม่องใดเห็ดเผิ้งข้าวจี่ สวยงามตามท้องเรื่อง จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ ถ้าถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่ สวยๆ งามๆ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่น้อง นี่ล้อรถเด้อ <laughs> นี่เห็ด โอ้ย เด็กๆ ฉันกำลังจะเก็บเห็ด นั่น ก็ว่าละตัว ข้อยสิได้เมือบ่นี่ <laughs> ข้อยสิได้เมือบ่พี่น้อง นั่นไงล่ะ ต้องเอาเด้อค่ะ เพราะว่ามันอยู่หม่องจอดรถ ข้อยสิได้เมือบ่ล่ะ ข้อยเห็นเห็ดอีกอะ อายแล้วเมือก่อนแล้วหั่น เว้ย เบิ่งเด้ ตะเปาะตะแปะอยู่พี่น้อง โอ้ย นั่นเห็ดปวกตัวละนั่น โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง เห็ดปวก เห็ดปวกพี่น้อง โอ้ย บ่กี่มันดอก มันล้มแล้ว เห็ดก็ได้เนาะ อย่าแม่นอยากออกเบิ่งแหน่ ถนนกับอันนี้ โอ้ย เมือแล้วล่ะพี่น้อง บ่แม่นหมาข่อยดอก หมาอยู่เถียงนาเพิ่นเด้อ สิว่าข่อยเลี้ยงหมาหลายแท้ โอ้ย ว่าจะกลับแล้วพี่น้อง อุ้ย มึง ฮอยเขาเจ้าเก็บเห็ดปวก เป็นฮูสโวอยู่พุ้นน่ะ เก็บเอาอยู่ใกล้ๆ ถนนนี่ตัวนี้ เอา นี่ดอกหนึ่ง ปวกพี่น้อง เห็ดปลวกนะคะ เห็ดปลวก เห็ดปลวกมันจะเป็นขาแหลมๆ แบบนี้ สวยงาม มื้อนี้เห็ดปวกบ่หลายเด้อ เฮาบ่ได้มาดงเห็ดปวกแล้วค่ะ นี่ล่ะพี่น้อง เก็บเห็ดข่อยสิเอาขาออกเด้ ข่อยถ่ายคลิปข่อยลืมเปิดแสงโทรศัพท์พี่น้อง เสียหายหลายแสนเลย มันบ่งามเห็นบ่ แจ้งบ่บัด <laughs> แฟนว่าโทรศัพท์เธอคือมืดคือลือคือลือแท้ ลืมนะคะ ลืมเปิดแสง เอาใหม่เด้อค่ะ เอาใหม่เด้อ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เด้อ คลิปนี้ขออภัย ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ว่าหั่น สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ จะเมือบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะที่เข้ามาดู สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ปักตะไคร้ ซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันขี้เหลือ
แถมค่ะ แถม อันนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ละค่ะ เห็ดเฮาสวยงามตามท้องเรื่อง แค่นี้ละค่ะ ไปก่อน คลิปหน้าอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งไว้นำ เดี๋ยวมันสิลืม เดี๋ยวมันสิบ่เห็นกันอีก สวัสดีค่ะ